สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ auto99.co เว็บเดียวที่ครบจบทั้งบอล มวย หวยเกม แล้ววันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการโยกเงินจากกระเป๋าหลักเพื่อไปเล่นเกมใน UFABET กันนะครับ เมื่อท่านสมัคร User เรียบร้อยแล้ว ให้เข้ามาที่หน้าเว็บเพื่อทำการล็อกอิน และเลื่อนลงมาด้านล่าง ท่านจะเจอหน้าต่างนี้ หลังจากนั้นให้ท่านเลือกย้ายจากกระเป๋าหลักไปยัง UFA ใส่จำนวนเงินตามที่ท่านต้องการ และกดปุ่มยืนยัน และเมื่อมาถึงหน้าต่างนี้ ให้ท่านเลือกเกมที่ท่านสนใจที่อยากจะเล่น หลังจากนั้นให้ท่านมองขึ้นไปด้านบน คลิกที่ปุ่มห้องรวมเกม แล้วใส่จำนวนเงิน กดปุ่มโยกเงินเข้า และกดเริ่มต้น เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเลือกเกมที่จะเล่นได้เลย ต่อไปขั้นตอนการโยกเงินออกเพื่อทำการถอน กลับมาที่หน้าเว็บ UFABET ให้คลิกปุ่มโยกเงินทั้งหมด แล้วให้ท่านเลือกรายการที่จะถอน โดยกดปุ่มโยกเงินออก ต่อมาให้ท่านกลับมาที่เว็บ auto99.co เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วให้คลิกที่ปุ่มโอนย้ายเงิน หลังจากนั้นให้เลือกย้ายเงินจากยูฟ่ามาเป็นกระเป๋าหลัก ใส่จำนวนเงิน แล้วกดปุ่มยืนยัน เท่านี้ก็เป็นการโอนเงินมายังกระเป๋าหลักเรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถกดที่ปุ่มถอนเพื่อถอนเงินออกมาได้เลย หากเพื่อนๆสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ